ค่ะ ก็เสียใจค่ะ แล้วก็ท่านก็รู้สึกเจ็บช้ำค่ะ
จากเรื่องล่าสุดวันนี้ใช่ไหมคะท่าน ทางคุณพ่อมีวิธีการจะแบบเตรียมต่อสู้ในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็อันนี้คงเป็นเรื่องของที่จะต้องคุยระวางแผนค่ะ ก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้รับความ เอ่อยุติธรรมเราก็ต้องสู้ต่อค่ะ แต่ว่าจุดนี้ก็เราเป็นห่วงแต่เรื่องของความรู้สึกคุณพ่อนะคะ แล้วก็เพราะท่านอยู่ในนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีใครอยู่ กับท่านเลยค่ะ ก็ พวกเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจ แล้วก็อันนี้มันก็เพิ่งวันนี้เองเนาะก็ยังโชคดีค่ะ ที่เราได้เข้ามาเยี่ยมคุณพ่อ
ในวันนี้
กัน ในครอบครัวในวันนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจกับครอบครัวมากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าคุณพ่อก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วแต่ก็ยังถูกคำสั่งกลับแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ทำให้จิตตกพอสมควรครับแต่ว่าเราก็ยังขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับครอบครัวเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ